ดันดันดันเปิดการมองเห็นให้หน่อยเนอะสงสารกันแน่ จะไปทำงานกันค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราออกทางนี้ดีกว่า อ้าวมีคนตามเรามาอีก ให้เข้าไปก่อน เราก็จะฝอยอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกไม้ก็เลยแวะมาตรงนี้ค่ะ ธรรมชาติเนาะ ปีนี้รู้สึกว่า สวีเดนนี่จะหนาวนานมากในรอบสามสิบปี เดือนนี้แล้วก็ยังไม่ร้อนเลย จะสิ้นเดือนอีกแล้วก็ยังไม่ร้อนเลยเนาะ เราจะขับตรงไปนะคะ แต่ไม่ใช่ที่ทำงานเนาะ อันนี้เป็นโรงงานนะ เป็นโรงงานหลากหลายอย่างเนาะ โรงงานแพ็คอาหาร โรงงานซ่อมรถ โรงอะไรต่ออะไรเก็บของอะไรพวกนี้ที่เขามา เอ่อเช่า สถานที่ ตรงนี้เนาะ แต่เราก็คงไม่ได้เห็น กระจายเนาะ แค่ขับผ่านเฉยๆ แต่ไม่ใช่ที่ทำงานเราเนาะ แค่เราขับมาเฉยๆ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวกลับ ตรงนี้ก็เป็น ขวามือก็เป็นโรงแรมเก่าเนาะ ตอนนี้ยกเลิกแล้วก็ให้เช่าเป็นห้องๆ เป็นบ้านเช่า ก็เป็นโรงซ่อมรถ เป็นโรงซ่อม แพ็คอาหาร หลายๆอย่างเนาะ ตรงนี้ สองข้างทางเนาะ แต่พอดีมัน เห็นแค่ทางเดียวเนาะ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำใหญ่ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับ ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ทำงานนะคะ ตรงนี้ แล้วก็โรงขายไม้ ที่เวลาเขาจะทำบ้านกันเนาะ อยู่ซ้ายมือ เราก็ว่าจะเลี้ยวกลับตรงนี้เนาะ พอดีรถมาเนาะ รถเขียวๆนี่ก็เป็นรถสูบส้วมนะคะ พี่น้องสูบส้วมก็ยังมีเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีส้วมไหลลงท่อไปแล้ว แต่ก็ยังมีบ้านที่เขายังไม่มี ส้วมนะคะ